ครับผมสำหรับในส่วนของขั้นตอนที่2นะครับการทำงานนะครับ เมื่อ สักครู่นะครับในขั้นตอนที่1นะครับในโฟลเดอร์นะครับของผมตัวอย่างยกตัวอย่างอำเภอภักดีชุมพลนะครับ ในโฟลเดอร์ก็จะเกิดนะครับ ชั้นข้อมูลเกิดขึ้นนะครับ รูปโลก Google Earth นะครับพื้นที่โครงการนะครับมีโปรเจกต์แผนที่ 50,000 นะครับพร้อมทั้งนะครับ shapefile นะครับ ที่มีชื่อเหมือนกันนามสกุล 7 นามสกุล อันนี้คือ1 shapefile นะครับ ทีนี้เราจะทำการ Layout เป็นแผนที่1ต่อ 50,000 ในส่วน ขั้นตอนที่2นะครับ ก็ดำเนินการนะครับ เปิดโปรเจกต์ 50,000 ขึ้นมาใหม่นะครับ ในส่วนที่1นะครับ เราให้ทำการปิดโปรแกรมแล้วก็บันทึก Save As เอาไว้นะครับ เพื่อจะได้ยืนยันว่า เราดำเนินการบันทึกในโฟลเดอร์ที่เรากำหนดถูกต้องชัดเจนนะครับ อยากให้ทุกโครงการเป็นไปในรูปแบบเดียวกันนะครับ ก็เลยกำหนดเป็นขั้นตอนการทำงานนะครับ แบ่งเป็น 4 ภาคโดยรวมนะครับ ส่วนนี้จะเป็นขั้นตอนการทำงานในส่วนที่2นะครับ เราจะทำการ Layout ออกเป็นรูปแบบแผนที่มาตราส่วน1ต่อ 50,000 นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าแผนที่ topo ภูมิประเทศมาตราส่วน1ต่อ 50,000 ครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับเหมือนภาพเมื่อสักครู่นะครับ เส้นโครงการสีแดงนะครับ outline สีแดงนะครับ Fill Color ไม่ให้เทสีนะครับ อันนี้คือลักษณะโครงการจะเหมือนกันนะครับ ทำการ Layout มาที่คำสั่ง View นะครับ Layout View ครับผม ในส่วน Layout View นะครับ ก็จะเกิดเป็นรูปแบบของขนาดกระดาษแผนที่นะครับ ให้เราทำการตั้งค่าหรือทำการ ตรวจสอบดูก่อนว่าตอนนี้เราทำอยู่ในขนาดของ A4 หรือขนาดของในส่วนที่ถูกต้องของรูปแบบปรินเตอร์เราหรือเปล่านะครับ ทีนี้รูปแบบ1ต่อ 50,000 เราสามารถป้อนมาตราส่วนเข้าไว้เลยนะครับ 50,000 นะครับ รูปแบบก็จะเป็นลักษณะนี้ ในส่วนบนเราจะทำการกำหนด รายละเอียดหัวแผนที่นะครับ ทีนี้องค์ประกอบแผนที่นะครับ ให้เราใช้คำสั่งนะครับ insert นะครับผมตัว insert เห็นไหมครับ ตัว text นะครับ ตัว text นะครับ เมื่อเราเลือก text ตัว A เมื่อสักครู่ก็มีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่ตรงกลาง ในส่วนนี้ให้เราทำการพิมพ์หรือคีย์ข้อมูลเข้าไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาแก้ไข นะครับ ก็จะเกิด text property นะครับ ในส่วนนี้ผมทำการ สร้าง text เอาไว้ในตัวโปรแกรมอื่น นะครับ ในตัวโปรแกรมอื่นผมทำการคัดลอก แล้วก็มาแทนที่นะครับ ส่วนนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ทำการ change symbol นะครับกำหนดฟอนต์และขนาดของประเภท ของตัวหนังสือเรานะครับ ผมเลือกไทยสารบัญขนาด 16 นะครับ ตัวหนา โอเคเห็นไหมครับ อันนี้คือรายละเอียดหัวแผนที่ผมได้แล้วนะครับ องค์ประกอบต่อไปนะครับ องค์ประกอบต่อไปผมใช้วิธีการ copy text หัวแผนที่ copy นะครับ แล้วก็วาง ทำการแก้ไขในส่วนนี้เลยนะครับ เนื่องจากนะครับ ตัวหัวแผนที่นะครับ เราทำการกำหนดขนาดฟอนต์รายละเอียดครบถ้วนแล้วนะครับ ก็สามารถ Copy แล้วก็มาแก้ไขใน ส่วนนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะเพิ่มเติมเป็นระบบพิกัดนะครับ ระบบพิกัด UTM WGS 1984 0417มาได้แล้วฝั่งนี้นะครับ รายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น ระหว่างแผนที่นะครับ ในส่วนของอำเภอภักดีชุมพลก็จะเป็นระหว่างแผนที่นะครับ52401นะครับผม โอเคนะครับ สัญลักษณ์ทิศนะครับ อยู่ในคำสั่ง insert เหมือนเดิมนะครับ สัญลักษณ์ทิศเห็นไหมครับ มีให้เราเลือกใช้ นะครับ กรณีสัญลักษณ์ทิศนะครับกำหนดเลยให้อยู่บน ขวาบนหรือซ้ายบนของแผนที่นะครับ ให้เป็นแนวทางเดียวกันเลยนะครับ คำอธิบายสัญลักษณ์แผนที่นะครับ ตัว legend นะครับ ในส่วนนี้นะครับ วิธีการผมให้ทำการ next ชั้นข้อมูลไปจนสิ้นสุดแล้วกลับมาแก้ไขใหม่ นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ตัว General Legend ก็พิมพ์ว่า สัญลักษณ์แผนที่นะครับกำหนดเลยนะครับ กำหนดฟอนต์นะครับ symbol นะครับ เหมือนเดิมครับไทยสารบัญนะครับ ขนาด 16 นะครับผม ในแถบ General ก็จะมีแถบธีมนะครับ ก็ ทำการ กำหนดฟอนต์เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ เกิดสัญลักษณ์แผนที่เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ครับอย่าลืมตรวจสอบให้อยู่เสมอนะครับว่าเราอยู่ในพื้นที่1ต่อ 50,000 นะครับ มาตราส่วน1ต่อ 50,000 นะครับ จากนั้นทำการ add ระหว่างแผนที่ที่เรา ต้องการมาใช้งานนะครับ ให้ไปที่คำสั่งนะครับ add data นะครับ add data ตัวชั้นข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นแผนที่ TOPO 50,000 นะครับ 52401 นะครับ ในส่วนของผมนะครับ น่าจะเป็น2ระหว่างด้วยซ้ำนะครับ ระหว่างด้านบนด้วยนะครับ รอยต่อระหว่าง ระหว่างด้านบนนะครับ น่าจะเป็น 52412 นะครับ ตัวระหว่างนะครับ เรามี layer นะครับ ให้ add ใช้งานนะครับ เราเลือกใช้งาน 52412 น่าจะเป็นระหว่างนี้ โอเคครับ ในส่วนนี้เห็นไหมครับ มันจะเกิดรอยต่อระหว่างที่ต่อกันนะครับทำการปิดแถบ ดำบางส่วนนะครับ วิธีการปิดแถบดำนะครับ คลิกขวาที่ layer ที่ต้องการแก้ไขนะครับ เลือก Property นะครับ คุณสมบัตินะครับ เลือก Symbology นะครับ ตรง Display Background นะครับ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ มีกี่ระหว่างนะครับทำการทำในลักษณะเดียวกันนะครับ ทีนี้มันก็จะเกิดนะครับชั้นข้อมูล เพราะว่าในตัวคำอธิบายสัญลักษณ์แผนที่เราเลือกระบบอัตโนมัติ auto นะครับทำการปิดนะครับ ตัวที่เราไม่ต้องการให้ทำการแสดงนะครับ ตัวแถบ General นะครับ ในตัว Legend นะครับ ให้นำลูกศร โยนมาฝั่งซ้ายมือเห็นไหมครับ ในพื้นที่ Legend นะครับ Legend Theme ให้มีเฉพาะพื้นที่โครงการเรานะครับ โอเค ตัวในลักษณะนี้นะครับ ตัว Legend นะครับ ตัวสัญลักษณ์เครื่องหมายสัญลักษณ์แผนที่นะครับ อาจจะมองไม่เห็น เราสามารถทำการเท background ได้นะครับ ก็ property แก้ไขเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัว frame เห็นไหมครับ ก็ ตัว background ทำการ ให้สี background ก็จะสามารถอ่านง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ในส่วนแผนที่1ต่อ 50,000 แผนที่ topo ภูมิประเทศมาตราส่วน1ต่อ 50,000 นะครับ ก็จะมีอีก ส่วนหนึ่งก็คือเส้น grid อันนี้สำคัญเลยนะครับ เส้น grid ตัวเส้น grid นะครับ ตัวเส้น grid นะครับ ให้เรามาทำการ คลิกที่ตัว Data Frame นะครับ คลิกขวา Property นะครับ แถบ grid เห็นไหมครับ เลือก New Grid นะครับ ในส่วนนี้ให้เลือกตัว Merge Grid นะครับ จากนั้นแนะนำเลยให้ทำการ Next ไปจนถึงสิ้นสุดการทำงานก็คือ Finish นะครับ แล้วค่อยกลับมานะครับ เลือก Property ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเกิดแถบตัวสุดท้ายนะครับ ตัว Unit ให้เป็น Meter เห็นไหมครับ แกน x ให้เป็น 1,000 แกน y ให้เป็น 1,000 Apply โอเคนะครับ โอเคครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเกิดตารางเส้นกริด1ตารางกิโลเมตรเกิดขึ้น ใน แผนที่ของเราเห็นไหมครับ กรณีแผนที่ TOPO ภูมิประเทศมาตราส่วน1:50,000นะครับกำหนดให้มี จุดเริ่มต้นโครงการและจุดสิ้นสุดโครงการด้วยนะครับอีกนิดนึงนะครับ ให้เราทำการนะครับจัด องค์ประกอบของแผนที่ให้สวยงามนะครับ ให้ตัวรูปแปลงพื้นที่โครงการของเราอยู่บริเวณกึ่งกลางของแผนที่นะครับผม ทีนี้กรณีเพิ่มตัว text อาจจะเป็น text ก็ได้อาจจะเป็น point พิกัดก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ผมทำการนะครับคัดลอกจากตัว text นะครับ แล้วนำมาแก้ไข นะครับ ผมก็ทำการเปิด Text Property เพื่อมาแก้ไขนะครับ เลือกใช้ Symbol นะครับ ตัวรูปแบบมีให้ใช้นะครับ ตัวรูปแบบมีให้ใช้ตัวลูกศรสัญลักษณ์นะครับ ในส่วนนี้ผมเลือกเป็น เฉดสีที่มันสามารถมองเห็นได้ง่ายแล้วกันนะครับ เพื่อความสะดวกในการตรวจ รายละเอียดของชั้นข้อมูลนะครับผม เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับ แก้ไขกำหนดฟอนต์ของตัวหนังสือนะครับ และขนาดนะครับ เพื่อให้สามารถ อ่านได้ง่ายนะครับ จากนั้นก็ทำการ apply โอเค โอเค ผมได้ตัว text จุดเริ่มต้นโครงการจุดสิ้นสุดโครงการ นะครับ ทีนี้ผมก็จะ เข้าไปแก้ไข ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นโครงการนะครับ สมมติว่าเป็น อันนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีนะครับก็มีรายละเอียดโครงการของเราอยู่แล้วนะครับ ผมอยู่ในตัวคำขอของเรานะครับ จุดสิ้นสุดโครงการลักษณะเดียวกันนะครับ ก็ใช้วิธีการคัดลอกนะครับ จาก ตัวเทคตัวเดิมนะครับ แล้วกลับมาแก้ไข นะครับ ใช้วิธีการคัดลอกแล้วนำกลับมาแก้ไขในส่วนนี้นะครับ แก้ไขตัวรายละเอียด ตัวเทคนะครับ จุด สิ้นสุดนะครับ ตัวนี้เป็นจุดสิ้นสุดโครงการ เห็นไหมครับ อันนี้คือองค์ประกอบและรายละเอียดของแผนที่ TOPO ภูมิประเทศมาตราส่วน1:50,000นะครับกำหนดเลยว่าต้องเป็นแผนที่มาตราส่วน1:50,000นะครับ ในส่วนนี้นะครับ จากนั้นทำการนะครับ เซฟอีกครั้งหนึ่งแปลงเป็นผลลัพธ์นะครับ มาที่ไฟล์ export map นะครับ อย่าลืมนะครับนำไปจัดเก็บในโฟลเดอร์เดิมนะครับของผมโฟลเดอร์ภักดีชุมพลนะครับ ชื่อโครงการ Save as นามสกุลให้เป็น PNG นะครับทำการเซฟ ลองปิดโปรแกรมออกไปนะครับ ในโฟลเดอร์ของเราก็จะมีชั้นข้อมูลเกิดขึ้นเห็นไหมครับ มี 1 ผลลัพธ์ มี 1 โปรเจกต์ แล้วก็เช็คไฟล์นะครับ เช็คผลลัพธ์นะครับ เป็นไฟล์ภาพ PNG นะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ในส่วนของการทำงาน ขั้นตอนที่2นะครับ การจัดทำแผนที่มาตราส่วน1:50,000นะครับ ในส่วนนี้ นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนที่ 3 ก็จะเป็นแผนที่ลำดับต่อไปครับผม